สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมเช้านี้นะครับผมตื่นมาสำหรับใครที่อยู่บ้านเนาะท่านใดที่อยู่บ้านหรือว่าจะเป็นวันหยุดนะครับผมไม่ได้ไปไหนนะฮะอยู่บ้านนะครับผมเรามาปลูกกล้วยไม้กันแบบวิธีง่าย ๆเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพามาปลูกนะครับผมราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้ช้างไอยเรศนะผมเราได้ไปแบบนี้แล้วนะครับผมช้างไอยเรศของเราแบบนี้นะครับผมเราเอารากของเขาไปจุ่มนะครับผมอันนี้เป็น ของผมเนาะเป็นวิธีปลูกของผมปลูกแบบง่ายๆนะครับผมเอาไปจุ่มหรือไปแช่น้ำนะครับผมเทน้ำลงใส่กะละมังนะครับผมเอา M150 เทลงไปสักครึ่งขวดนะครับผมผสมผงชูรสสัก1ช้อนชากับกะปิสัก1ช้อนชาละลายกันให้ทั่วนะครับผมแล้วก็เอารากนะครับผมแช่ลงไปสัก1ชั่วโมงเพื่อให้เขาสดชื่นและรากได้เดินเร็วและป้องกันเชื้อราด้วยนะครับผมอันนี้เป็นสูตรของผมนะสูตรใครก็สูตรมันใครมีสูตรวิธีปลูกกล้วยไม้ตัวอื่นที่เอาผสมลงมีตัวยาผสมลงไปน้ำยาเลี้ยงลุงเลี้ยงรากอะไรพวกนี้ก็แชร์สูตรกันมาแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมเพื่อเป็นความรู้วันนี้ผมจะปลูกไอยเรศใบช้างนะครับผมที่เพจเรามีขายนะครับผมใครสนใจกล้วยไม้ป่าทุกชนิดโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 สอบถามได้นะครับผมไอยเรศใบช้างตัวนี้เป็นพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศดอกหอมนะครับผมจะเอามาเกาะกับต้นสาระที่บ้านเลยง่าย ๆ แบบนี้นะครับผมมัดติดแบบนี้เลยน้องเป็นไม้รากอากาศตัวนี้ผมมัดไปแล้วประมาณอาทิตย์กว่ารากเดินแล้วเห็นไหมครับเนี่ยครับรากเดินแล้ว รากน้องเขาเดินแล้วนะครับผมเนี่ยปลูกแบบง่ายๆแบบนี้เลยสักพักหนึ่งรากเขาก็จะเดินนะครับผมแล้วก็ แตกออกเป็นกอผมเอาต้นเล็กๆครับผมแบบนี้พวกนี้มาหอยทากมากิน คือผมเอาต้นเล็กๆพวกนี้มาเกาะกลุ่มกันเพื่อให้เขาเป็นกอเป็นก้อนนะครับผมส่วนวัสดุปลูกผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเนื่องด้วยนะครับผมจะไม่ใช้พวกกาบมะพร้าวอะไรตัวนี้ผมจะใช้เป็นเฟิร์นนะครับผมเฟิร์นหูช้างที่แปะติดก่อนแล้วนะครับผมเพราะว่าเฟิร์นหูช้างเขาจะซับน้ำตัวนี้ถ้ารากเดินปุ๊บเขาก็จะไปกินน้ำจากเฟิร์นหูช้างได้หรือใครไม่ใช้เฟิร์นหูช้างก็มัดติดเฉยๆได้เลยก็ได้นะครับผมวัสดุปลูกวันนี้ผมง่ายๆเลยนะครับผมหาได้ตามบ้านเลยคือเชือกฟางมัดตรึงนะครับผมให้เขาอยู่กับต้นไม้ได้เลยนะครับผมเนื่องจากเขาเป็นไม้รากอากาศเนาะนะครับผมเขาก็จะกินอากาศเป็นหลักนะครับผมจะเริ่มปลูกเลยเพราะว่าจากข้างบนเนี่ยครับผมปลูกน้องเริ่มเป็นกอมาแล้วเขาเริ่มรากเดิมแล้วผมก็จะมาแปะข้างล่างอีกเพราะว่าผมอยากเห็นดอกอลังการครับผมง่ายๆเลยผมแปะลง ผมเอาแปะลงนะครับผม <coughs> ผมเอาน้องแปะลงตรงนี้เลยเนี่ยแบบนี้ <coughs> แล้วก็แค่เชือกฟางมัดเลยง่ายๆครับผม แล้วเราก็ดูองศาดูหน้าไม้ว่าน้องเขาจะอยู่ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวรากน้องเขาก็เดินไปโดยปริยายนะฮะเนื่องจากเขาเป็นไม้รากอากาศพืชอิงอาศัยนะครับผมอันนี้ผมเอาไว้ในร่มรำไรหน่อยนิดนึงนะครับเพราะช่วงแรกๆน้องเขาย้ายบ้านถ้าได้ร่มรำไรหน่อยน้องรากน้องเขาจะเดินเร็วครับผม นี่ครับ หรือใครอยากปลูกใส่กระถางก็ได้นะครับผมปลูกใส่กระถางก็ใส่วัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับหรือพวกเปลือกสนนะครับตัวนี้ นี่ครับแล้วก็มัดตรึงไปเลยง่ายๆง่ายๆแบบนี้เลยครับผมวิธีปลูกของผมง่ายๆเลยถ้าใครมีต้นไม้เล็กๆอยู่ที่บ้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นต้นสาระหรือต้นอะไรนะต้นไม้ต่างๆต้นดอกคูณต้นมะยมหรือต้นมะม่วงนะครับผม <coughs> นี่ ผมจะมัดตรึงอีกรอบเพื่อไม่ให้เขาหลุดนะฮะสักพักหนึ่งอีกไปสักประมาณสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ชูคอขึ้นครับ เนื่องจากน้องย้ายบ้านมานะ อันนี้เป็นไอยเรศภาคใต้ของเรานะครับผมเป็นราชาแห่งกล้วยไม้ป่านะครับนี่ผมปลูกไว้ข้างๆบ้านข้างๆห้องนอนเลย เพราะดอกเขาหอม นะครับ แล้วก็มัดตึงให้เขาอยู่แบบนี้ง่ายๆเลยครับ หรือใครจะไปมัดสูงๆข้างบนก็ได้แต่ผมต้นไม้บ้านผมมันยังไม่โตมากผมก็มัดแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับช้างไอยเรศเสร็จแล้วผมปลูกเสร็จแล้วครับผมง่ายๆ สักพักหนึ่งเดี๋ยวน้องแล้วเขาก็เซ็ตตัวฟูขึ้นมานะครับผมจะขอมัดอีกรอบเพราะน้องเขาต้นใหญ่นิดนึงอันนี้ เพื่อให้เขาตรึงอยู่นะครับ ท่านใดสนใจกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะโทรมาสอบถาม add ไลน์ที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมใครซื้อกล้วยไม้จากเราจำนวนเยอะจำนวนมากอยากให้เราไปปลูกให้อยากให้เราไปดูแลอยากให้เราไปดีไซน์บอกวิธีการใช้ปุ๋ยต่างๆนะครับผมกล้วยไม้ป่าเราไปปลูกให้ท่านถึงบ้านได้ไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานใต้เราไปให้ท่านได้นะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมที่บาบูสินค้าเกษตร กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมนี่ครับปลูกวิธีปลูกไอยเรศนะครับผมง่ายๆเลยหรือจะเป็นกล้วยไม้อย่างอื่นที่เป็นรากอากาศไม้ป่านะครับผมปลูกแป๊บเดียวรากก็เดินแล้วครับเนี่ยง่ายๆเลยนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนเรานะครับ ไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับ